สวัสดีครับน้องเอกครับผมโหวันนี้นะครับ
สวัสดีครับผมครับผม
มีนางฟ้าเข้าบ้านน้องเอก
ถูกต้องครับพี่พี
วันนี้เรามีอะไรดี
Mitsu Space Wagon 2.4 ปี 2005 ครับพี่พี
ตัวนี้ออโต้นะ
คันนี้ออโต้ครับผม
สวยๆเลย
ถูกต้องครับ
น้องเอกก็ยามเย็นตอนนี้นะครับเรามาถ่ายรีวิวตอนนี้
เวลาสวยขาววิ่งมากอะคันนี้
อ่ะเดี๋ยวเราค่อยๆมาดูกันน้องเอก
ครับผม
โอ้โหคันนี้นะฮะ Space Wagon นะครับ 2.4 นะครับตัวนี้นะครับเป็นปี 2005 ออโต้นะครับรถสวยๆเลยนะครับผม
ครับผม
โอ้โหน้องเอกเอ้ย
สวยมากอะผมยังชอบเลยพี่พี
รถเรียบร้อยมากๆนะครับ คันนี้เนี่ยบอกเลยน้องเอ็กซ์ ที่พิเศษของเขาคือ
ครับผม
ล้อแท้นะครับ
ว้าวเงาวิ้งเลยพี่
เป็น Visconti นะครับเป็นแม็กนอกด้วยนะครับแล้วก็เป็นแม็กประกอบนะครับขอบสแตนเลส2ชิ้นนะครับเนี่ยฮะหมดนี่ถอดหน้าได้นะครับ
ครับผม อันนี้เราให้พร้อมรถไปเลยเนาะ
เราให้ไปเลย
จัดไป
สำหรับ FC เราไม่มีปัญหาน้องเอ็กซ์เอ้ย
รถแรกจัดแถมกันตลอดที่นี่
โอ้โหดูเลยฮะยิ่งดูยิ่งสวยอะจริง
<laughs>
รถเรียบร้อยอย่างมากๆนะครับ
ครับผม
เนี่ยสวยจริงสวยจังสีนี่หารอยไม่เจอเลยนะ VIP สุดๆบอกเลยว่าคันนี้นะครับ
<laughs>
FC ก็ไม่ควรพลาดอีกหนึ่งคัน
ภายในสวยสุด
7ที่นั่งอ่ะ
ครับ
สวยๆจริงๆยิ่งดูฉากนี้นะโอ้โหเอ็กเอ้ย ดูสิครับเนี่ย
อรานตาสุด
โอ้โห ตายแล้วดูภายในกันหน่อย
ๆครับผม
ภายในก็เรียบหรูดูแพงนะจ๊ะ แต่บอกเลยว่าซื้อที่ PP เนี่ยราคาถูกแน่นอนนะครับราคาถูกแน่นอน
สวิง
ดูเบาะภายในก่อนนะครับโอ้โหส่งเข้าประกวด แผงประตูนะครับก็เรียบร้อยมากๆสวิตช์กระจกนะครับอุปกรณ์โดยรวมก็ยังใช้ได้ไม่มีขาดไม่มีอะไรน้องเอ็กซ์เบาะยังสวยอยู่
ใช่ ครับผม สวยพี่พียังไม่มีขาดไม่มีอะไรเลยครับผม
ไม่มีขาดนะครับพวงมาลัยก็สวยนะครับเอาสตาร์ทรถเลยดีกว่า
ครับผม นี่คือสตาร์ทคันนี้อยู่
รถติดชึ่งครับผม โอ้โหนี่ฮะ ABS นะครับ
แอร์แบ็กคู่
รถสวยๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นมีเซ็นเซอร์นะครับ รอบคันเลยแล้วก็เป็นกระจกปรับข้างไฟฟ้าด้วยนะครับนี่ครับผม ABS Airbag คู่ฮะสวยๆแม่คอนโซลก็สวยนะครับโดยรวมก็ถือว่าเรียบร้อยน้องเอกก็เสีย JVC ด้วยนะครับ
ครับผม ใช่
ก็คันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ดูสะอาดดีนะครับแต่ว่าสีสวยทั้งคันเลยจริงๆคันนี้นี่ FC ก็ไม่น่าพลาดนะ7ที่นั่งสวยๆแบบเนี้ย
ภายในนี่แบบ
ภายในสวยไหมน้องเอก
สะอาดอ่ะ
สวยเนาะ
สวยพี่ไม่มีรอยหารอยให้เจอดีกว่าพี่ผมพูดอย่างนี้ดีกว่า
คอนโซลนะฮะ เนี่ย ABS นะครับ Airbag คู่ด้วยนะครับแล้วก็ช่วงช่องเกียร์นะครับแล้วก็เบาะดูเบาะหลังหน่อย
ครับผม จัดไปมีเบาะหลังผมมีอะไรพิเศษด้วย
โอ้โห สวยมากๆนะครับที่วางแก้วนะครับ แล้วก็เบาะตัวนี้พับได้ด้วย มาดูท้ายกันบ้างนะครับ
มุมนี้
ท้ายก็กว้างขวางนะครับ
ไปแล้ว
เนี่ยก็กว้างขวางอยู่นะครับ น้องเอครับเนี่ยตัวนี้มีอะไรพิเศษมาดูซิ
ครับผม ถูกต้องพี่
เห็นบอกว่าปรับเบาะได้ด้วย
ถูกต้องครับผม
ปรับยังไงเอ่ย
เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูเราก็พับตัวนี้ก่อนแล้วก็เลื่อนไปข้างหน้าเบาๆครับผม
อ๋อเราดึงตัวนี้ขึ้นใช่ไหม
แค่นั้นเองถูกต้องพี่ลองดู
ฟุบ
เลื่อนไปเบาๆครับ
อ๋อแล้วก็สไลด์แบงหน้านะครับจริงๆมันสามารถพับได้ด้วย
ถูกต้องแล้วเราก็ ถูกต้องครับเราก็จะขึ้นไปนั่งได้สบายๆใช่
โอ้โหสบายเลยขึ้นหน้าพี่ดูสิ
โอ้โหพี่เอ้ย
กว้างขวางนะ
สบายสบายที่วางแก้วน้ำสองอันนี้หนึ่ง
เนี่ยที่วางแก้วน้ำนะครับแล้วก็ที่วางแขนได้นะครับ
รออะไรอีกเนี่ยพี่เอ้ย ใช่
แม่รถสวยจริงเรียบร้อยขอดูห้องเครื่องหน่อย
สวย แน่น
ลืมบอกไปภาษี
แน่นเปรี้ย
66 เหมือนเดิมนะครับผมใช้กันถึงศตวรรษหน้ากันเลยทีเดียว นะครับ
เราจะมาให้ชมกันนะครับผมห้องเครื่อง
รถสวยนะครับห้องเครื่องก็ค่อนข้างเรียบร้อยนะครับอย่างมากๆเลยนะครับตัวนี้เนี่ยของเดิมเป็นสีทองนะครับแต่ว่าเจ้าของใหม่เนี่ยเขาไม่ชอบนะครับก็เลยเปลี่ยนมาเป็นสีขาวนะครับ
พี่ มันจะถูกโฉลกกับสีขาวเนาะ
ใช่แล้วแผ่นเพจก็ยังอยู่ครบอยู่แต่รถเดิมฮะไม่มีชนหนักจมน้ำนะครับเปลี่ยนสีอย่างเดียว
มั่นใจได้พี่
ชัวร์ โอเค น้องเอ็กซ์ไหนกันไหนละ
ครับ
เดี๋ยวเราไปรีวิวเลย
อยากให้ test drive อะพี่
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
จัดไป
เดี๋ยวไปขึ้นรถก่อน
ครับ
เหมือนเดิมครับผม ขออนุญาตถอดรองเท้าก่อนนะครับผม แม่ ระบบแอร์ใช้ได้นะครับ
ชื่นใจอ่ะ
ถอดรองเท้าแล้วยังเนี่ย
<laughs> ผมก็กลัวเลอะเหมือนกันพี่พีเอ้ย
ไม่ได้ครับเราต้องให้
ใช่นี่ ไฟด้านหลังพี่พีเอ้ย
เกียรติ รถด้วยโอ้โหนี่ฮะ
สว่างอ่ะ
โอ้โหใช้ได้ครับ
เห็นดวงชัดเจน
เหมือนรัชดาลัยเธียเตอร์เลยครับผม
<laughs>
โอเค
จัดเต็ม
นะครับไฟหน้าใช้ได้นะครับไฟสองจริงใช้ได้เดี๋ยวมาดู
ครับผม
test drive กันเบาๆนิดนึง
จัดไป
เราอยู่ในหมู่บ้านเนอะไม่เป็นไร
อันนี้เรา test ในหมู่บ้านนะครับผม ไม่มีรถสัญจร นิ่งมากนะ
Feel ได้อะ
ครับผม
กับเจ็ดที่นั่งนะครับ มีเท้าแขนด้วยนะครับนั่งชิวๆสบายๆเลย
ที่เราแขนมีทุกเบาะทุกที่นั่งเลยนะครับผม
ขับดีอ่ะ Space Wagon เนี่ย 2.4 เนี่ยคือมันขับดีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเครื่องเนี่ยมันก็ค่อนข้างตอบโจทย์นิดนึง
เห็นว่า
อัตราเร่งน้องยังไม่ได้ล็อกเบาะหลังใช่ไหมเมื่อกี้ที่เราพักกันไว้
<laughs> ใช่ใช่ครับพี่พีเห็นเขาบอกว่า ตอนปี 2005 ตอนที่ออกมาใหม่ๆนี่ 1.6 ล้านเลยครับพี่พี
ถูกต้อง
1.6 ล้านนี่มันไม่ใช่แบบ
ป้ายแดงนี่ 1.6 ล้านนะ
รถนะ โอ้โห
ตอนนี้มันเหลือราคาประมาณแสนปลายถึง200,000กลางนะครับ
จับต้องได้
ก็แล้วแต่สภาพว่าแต่ละคันเนี่ยนะครับมันจะสภาพกันอย่างไรนะครับแต่คันนี้เนี่ย สีสวยก็เป็นต่อนะน้องเอส
ครับผมสำหรับ FC เราให้ได้ครับผม
เอาง่ายๆเลยล้อแม็กพี่เนี่ยนะ ชุดนี้เนี่ยไม่ต่ำกว่า 38,000นะครับเกือบ 40,000เลยทีเดียวนะครับ
เราก็ใส่ให้กันเลย
เหมือนเดิมถ้าไม่ชอบล้อแม็กเดี๋ยวมาคุยกันนะครับ
ครับผม โอเคหลังไมค์ได้เนาะ
เดี๋ยวลดให้นะครับถ้าไม่ชอบล้อแม็กแบบนี้นะครับอยากได้เป็นสไตล์เดิมๆนะครับขับชิวๆนะครับอยากได้เป็นแบบเดิมๆเลยไม่ได้แต่งแบบนี้นะผมจะลดราคาลงไปให้สำหรับ
โอเค จัดให้
FC ที่ติดตามช่องเรานะ
โอเค ช่วงนี้ก็มี
เนี่ย
FC มาสัญจรแวะกันตลอดนะครับผมนิ่งมาก
อัตราเร่งดีนะเกียร์เกิน1 2 3เนี่ยก็เตะดีแล้วก็ไม่มีกระโชกโคกฮากด้วยนะครับ
ๆนี่เดี๋ยวผม ครับผมตรงนี้ทางยาวๆเดี๋ยวผมจะไปโชว์ให้ดู
เดี๋ยวเราจะมาดูทางยาวกว่านี้นิดนึงนะครับก่อนที่ออกถนนใหญ่นะครับเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุกันซะนะครับเราก็ต้องปลอดภัยนิดนึง
โอเค ครับผม ใช่เราเอาตรงถนนที่โล่งที่สุดเนาะ
ครับผม
เลียบด่วน นี
นี่ครับทางยาวๆกัน
่ ตรงนี้เลย
เดี๋ยวดูอัตราเร่งทำความเร็วกันนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมาดูรอบกันดีกว่าน้องเอกนะครับ0 ถึง 100นะครับแล้วก็จนถึง100เนี่ย นี่เตะ1-2แล้วนะครับ
ครับผม
รถถือว่านิ่งมากๆนะเอาจริงๆแล้วอะ ใช้ได้ครับ
ว้าว
คุ้มค่า
คุ้มราคา
คุ้มราคา นะครับสุดๆเลย
ครับผม
นะครับอย่างที่วัยรุ่นชอบพูดกันตอนนี้ครับคันนี้ก็เต็มคาราเบลเลยครับ
<laughs>
ไม่ต้องทำอะไรก็เสียใช้ได้
ครับผมเต็มคาราเบล
อ่ะเดี๋ยวเราจะออกถนนใหญ่แล้วน้องเอ็ก
โอเค
แล้วก็ฝาก FC ไว้นะครับ
โอเคครับผมก็
ชอบใจ
ใช่ ฝากไว้
ลืมไปว่า น้องเอ็กก็เป็นคนถ่ายนี่เนาะอ๋อพี่ไม่ได้ถ่ายอ๋อพี่ไม่ได้ถ่ายเลยนะไม่เป็นไรอันนี้ไปถึงเต็นท์กันเลยดีกว่า
ครับผม <laughs> โอเค
มาดูออกถนนแล้วเป็นไงบ้างนะครับ รถก็ถือว่าโอเคอ่ะนะครับ
เรียบร้อยพี่เรียบร้อยมาก วิทยุใช้ได้ครบเนาะ
อยากจะได้หมดนะ
เพื่อให้การบริหารประเทศเป็นไปด้วยความเรียบร้อยตามสถานการณ์ โดยแก้ไขตรงเป้า
ใช้ดีอ่ะ นี่ขนาดล้อแม็ก19 นิ้วนะ
และมีความ
ของ
ยัง
เข้มแข็ง
Visconti นะก็ยังนิ่งขนาดนี้นะครับ
ครับผม
พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ถ้าเกิดว่าชอบเป็นล้อเดิมนะก็จะได้ความนิ่มนวลเข้าไปอีกนะครับ
เราก็จัดให้ได้
แต่มันอาจจะเท่น้อยลงไปนิดนึงนะครับแต่อยากได้เท่ๆสวยๆก็ต้องจัดน้องเอ็กเอ้ย
<laughs> ใช่ ถ้าอยากได้เต็มคาราเบลก็ต้องจัดล้อ
อ่ะโอเคแล้วนะครับถึงเต็นท์เรียบร้อยนะที่เต็นท์ของเรานะครับ
ครับผมถึงเต็นท์เรียบร้อย
ก็อย่างที่บอกฮะก็ฝาก FC ไว้นะครับถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านไหนสนใจก็
ครับผม ติดต่อมาได้เลย
กดติดตามไว้นะครับกดติดตามไว้
ใช่ จะได้ไม่พลาดรถดีๆจากทางเรานะครับผม
โอเคเรียบร้อยแล้ว
ครับผมฝากราคาไว้หน่อยไหมพี่พี
ขอบคุณมากๆโอ้โหลืมบอกราคาเลยนะครับ
เท่าไหร่ดีพี่พี
คันนี้นะ
สำหรับ FC เนาะ
เอาไปแค่ 225,000 บาทพอ
225,000 บาทนะครับผม
สเปคแบบนี้รถคันนี้แล้วก็ล้อแบบนี้ให้ไปหมดเลย โอ้หักล้อ
225,000พี่เอ้ย
ไป 30,000 กว่าบาทนี่ไปมานี่ซื้อคันนี้แค่แสนไปลายๆนะทำเล่นไป
ถูกต้องพี่พีทุกอย่างใช้ได้ครบตรงนี้เก็บวงเก็บแว่นเก็บอะไรได้หมดนะครับผม
สีสัน
เรียบเนียนอ่ะ
อ่ะโอเคฝาก FC ด้วยนะครับ
วันนี้เราก็ ลากันไปก่อนครับผมคลิปหน้าแล้ว7 นาทีแล้ว
สนใจก็ติดต่อมา
โอเค จัดไป
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ